ให้เขาถือไป ช่วยไปเออเพราะนายเขาจะได้นำโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับดึงผ้าตึงๆนะครับโอเค เอาขอเสียงหน่อย โอเคครับขอบคุณมากครับ หยุดครับหยุดก่อนเอาแล้วครับ ตอนนี้โอเคนะครับ จากแม่น้ำถึงขุนเขา จากแม่น้ำถึงขุนเขา Free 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 ปล่อย ปล่อยปล่อย
นักโทษการเมือง
ปล่อยปล่อย
นักโทษการเมือง
โอเค ทีนี้แถวเรามันกว้างมากนะครับจะกินถนนขอเป็นแถวเรียง เรียงห้าก็พอนะครับเรียงห้านะครับ
โอเค โอเคทุกคน โอเคพอแล้ว
ขังนานกี่คน ขังนานกี่คน ปล่อยพวกเราเดี๋ยวนี้ ขังนานกี่คน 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 นักโทษการเมือง นักโทษการเมือง ปล่อยนักโทษทางการเมืองเดี๋ยวนี้
ก็จะได้ไม่บังคำว่าศาลฎีกา อ่ารูปภาพประกอบได้ป้ายผ้าขึ้นมาด้านหน้าเลยนะครับป้ายผ้าขึ้นมาด้านหน้าเลย ป้ายผ้าป้ายผ้าตรงนี้เลยป้ายผ้าตรงนี้เลย ต่อกันเลยอ่าพี่น้องมวลชนที่มานะครับ เข้าไปยืนด้านในได้เลยนะครับ เข้าไปยืนด้วยกันด้านในได้เลยนะครับขยับเข้าไปยืนด้านในด้วยกัน
มาทางนี้ดีกว่า
แบ่งมาฝั่งด้านนี้แบ่งมาฝั่งด้านนี้ด้วยนะครับ
ทางซ้ายมือของพี่นกขยับออกมาหน่อยครับไม่ใช่ครับไปอีกฝั่งหนึ่งเออไปอีกหน่อยเอาแล้วครับมีคำว่าศาลฎีกาให้เห็นแล้วนะครับ เอานายกรัฐมนตรีเอารัฐมนตรีลงไปครับบุคคลไม่ค่อยสำคัญทิ้งลงไปเลยก็ได้ โอเคนะครับ เฮ้เฮ้ศาล
กี่คน
เฮ้เฮ้ศาล
กี่คน
โอเคเดี๋ยวเราจะไม่ใช้เสียงนี้เอาเสียงสดๆดูนะครับเฮ้เฮ้ศาล เฮ้เฮ้ศาล ฟรีฟรี ฟรีฟรี โอเคนะครับผู้สื่อข่าวโอเคไหมครับ ได้แล้วนะครับได้ภาพช็อตเด็ดนะครับอันนี้เป็นสักขีพยานว่าเรามาถึงแล้วก็ส่งเสียงให้กับทางศาลฎีกาเฉพาะขอเสียงดังๆหน่อยนะครับแต่เป่าเลยครับ ดังๆเลยครับดังๆเลย ดังๆดังๆเอาเต็มที่ อ่าโอเคครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ แถวนำขบวนมีรูปมีป้ายสิทธิประกันตัวปล่อยนักโทษการเมืองนะครับเชิญนำข้างหน้าเลยจากครับ
ทางการเมือง นักโทษทางการเมือง Political prisoner ขังนานกี่คน Political prisoner Political prisoner ปล่อยเพื่อนเราเดี๋ยวนี้ ปล่อยเพื่อนเราเดี๋ยวนี้
อ่ะเฮ้เฮ้สาร อ้าวเดี๋ยวสักพักครับเดี๋ยวฟังเพลง ชักเนื้อมาด้วยนะครับหลบครับหลบหลบหลบหน่อยนะครับให้รถเดี๋ยวเราจะปิดการจราจรให้รถตามหลังเราแล้วนะครับไม่ให้ตามนะเอา
อ่าเพื่อนๆร้องเพลงมาร์ชประชาชนพร้อมกันนะคะ ฝึกเพราะฝึกฝึกร้องไปพร้อมๆกันค่ะ พี่นกอยู่ไหนอะมาลูก พร้อมไหมคะ ตื่นเถิดพี่น้องคนจนผู้ทุกข์ ระทมคนล้ม
ศาสตร์ไทยซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นในยุคหรือช่วงเวลาที่เรา ยืนอยู่กันตรงนี้นะคะ ในทางสากล นักโทษทางความคิด ที่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงในการเรียกร้องและเคลื่อนไหวทางการเมือง ย่อมจะต้องไม่ถูกดำเนินคดีทางอาญาทั้งสิ้น แต่ ในสังคมไทยนะคะ นักโทษทางความคิด ผู้แสดงออกความคิดเห็นทางการเมืองอย่างพวกเราทุกคนตอนนี้ มีสิทธิ์ที่จะถูกนำตัวเข้าสู่การขัง ควบคุมตัว
เราสงบนิ่งส่งใจระลึกถึงผู้เสียชีวิตนะครับด้วยความสงบนิ่งเชิญทุกท่านนะครับเชิญทุกท่าน
โดยคำ
เปิดฟัง
จากแม่น้ำถึงขุนเขา
ปล่อยเพื่อนเราเดี๋ยวนี้
จากแม่น้ำถึงขุนเขา
ปล่อยเพื่อนเราเดี๋ยวนี้
Free free
Political prisoner
ปล่อยปล่อย
นักโทษทางการเมือง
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 ปล่อยปล่อย
นักโทษทางการเมือง
Free free
Political prisoner.
ขอเชิญทางประธานศาลฎีกาพูดกล่าวอะไรสักหน่อย